เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน เกมเรียกวิญญาณ ผมได้ไปงานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนเก่ามาครับ พอได้เจอเพื่อนได้คุยเรื่องเก่าๆในสมัยที่เรียนกันน่ะ มันเลยทำให้ผมนั้นนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา เป็นเรื่องที่นึกถึงทีไรก็ทำขนหัวลุกทุกที ย้อนไปเมื่อสองปีก่อน ผมเรียนอยู่ชั้นม หก ของโรงเรียนชายล้วนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ จำได้ว่าเป็นช่วงเปิดเทอมภาคเรียนที่สองครับ วันนั้นเป็นวันที่ผมกับเพื่อนๆอีกสามคน เป็นเวรทำความสะอาดห้อง และวันนั้นวิชาสุดท้ายนั้นเป็นวิชาพละ เพื่อนในห้องที่เหลือก็จะหอบกระเป๋าลงไปเรียน แล้วก็กลับบ้านกันเลย จะมีก็แต่พวกผมที่ต้องกลับขึ้นไปทำความสะอาดห้องเรียนกันต่อ เวลาตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นครับ และเนื่องจากนั้นเป็นภาคเรียนที่สอง เข้าหน้าหนาวพอดี ท้องฟ้าจะมืดไวกว่าปกติ พวกผมทำความสะอาดห้องเรียนกันไปจนกระทั่งเสร็จ ก็ราวๆหกโมงเย็น เพื่อนผมคนหนึ่งในห้องนั้น ที่มีชื่อว่าไอ้จืด อยู่ๆมันก็นึกสนุกอยากเล่นอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นมา ผมและเพื่อนๆที่เหลือจึงต้องจำใจเล่นด้วย เพราะต้องอาศัยติดรถมันกลับบ้าน แต่ผมก็พูดขึ้นมาก่อนเลยว่า
เฮ้ย ถ้าเล่นผีถ้วยแก้วนะกูไม่เล่นนะเว้ย
ที่ผมพูดไปตอนนั้นไม่ใช่เพราะผมกลัว แต่ผมคิดว่าเล่นไปก็ไม่น่าจะเจอ เพราะเคยลองมาแล้วบ่อยๆ ไอ้จืดมันเลยพิมพ์หาวิธีเรียกผีต่างๆใน Google ดูนะครับ ก็ไปเจออีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไร แต่วิธีการของมันก็คือ ให้ทุกคนน่ะนั่งล้อมวงเป็นวงกลม โดยเว้นไว้ว่างหนึ่งที่ นำเทียนไขมาจุดตั้งไว้ที่ด้านหน้าของตัวเองคนละเล่ม แล้วนำเทียนอีกเล่มหนึ่งนะ ที่ยังไม่ได้จุดมาตั้งไว้ตรงที่เขาเว้นเอาไว้ เสร็จแล้วก็ให้แต่ละคนนะเล่าเรื่องผีที่เคยเจอ หรือว่าเคยได้ยินมา พอแต่ละคนนั้นเล่าจบ ก็ให้เป่าเทียนของตัวเองให้ดับ ทำแบบนี้จนครบทุกคน แล้วเทียนเล่มที่ไม่ได้จุดไฟจะติดไฟเอง และวิญญาณที่อยู่แถวนั้นก็จะมาปรากฏตัวให้เห็น พวกผมนั้นไปเอาเทียนมาจากห้องพระพุทธศาสนา แล้วมาเล่นกันในห้องเรียนตรงหน้ากระดานดำ ขออธิบายนิดนึงนะครับว่าลักษณะห้องเรียนก่อน ห้องเรียนของผมนั้นจะเป็นประตูเหล็กสองบาน ที่หน้าห้องกับหลังห้อง มีหน้าต่างเหล็ก แล้วก็ช่องด้านบนของหน้าต่างแต่ละบานก็จะเป็นกระจกใส พวกผมนั้นปิดไฟเล่นกัน จึงเหลือเพียงแค่เทียนไขกับช่องกระจกเท่านั้นที่ช่วยให้แสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาได้ ไม่รอช้าครับ พวกผมก็เริ่มเล่นกันเลย เริ่มจากไอ้จืดนั้นเล่าคนแรก เล่าเสร็จก็เชิญวิญญาณและก็เป่าเทียนของตัวเองนั้นดับ เพื่อนคนที่สองก็เริ่มเล่าต่อ ทำเหมือนกันกับไอ้จืดทุกอย่าง ตามด้วยคนที่สามต่อ แล้วก็ตามที่ผมเป็นคนสุดท้าย พอครบก็จะเหลือเทียนแค่เล่มสุดท้ายที่ติดไฟอยู่ ผมเลยพูดกับไอ้จืดว่า
เฮ้ยไหนวะเสร็จแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า
ไอ้จืดมันก็สะดุ้งตกใจพร้อมกับบอกว่า
เฮ้ยขอโทษว่ะกูทำผิดวิธี กูลืมไปว่าเทียมเล่มสุดท้ายน่ะมันต้องไม่จุดแต่กูดันจุดทุกเล่มเลย
ด้วยความที่ผมและเพื่อนคนอื่นต้องเสียเวลากับพิธีของมัน รวมทั้งกลับบ้านค่ำเลยโวยวายใส่มันกันใหญ่ และในตอนนั้นเอง ที่พวกผมนั้นได้ยินเสียงลากเก้าอี้ดังมาจากหลังห้อง ผมนั้นตกใจรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เจออะไร ตอนนั้นสังเกตได้ชัดเจนเลยครับว่าในห้องเรียนนั้นมันมืดมากแล้วครับ แสงจากข้างนอกหน้าต่างนั้นเริ่มหมดไป เหลือแต่เพียงแสงไฟจากเทียนไขเล่มสุดท้ายเท่านั้น ในขณะที่พวกผมกำลังเหวอกันอยู่ ตรงเทียนไขเล่มที่ไอ้จืดมันไม่ได้ตั้งใจจุด ก็ปรากฏให้เห็นขาคู่หนึ่ง ยืนอยู่ที่ด้านหลังของเทียนเล่มนั้น ขาคู่นั้นใส่รองเท้าผ้าใบของนักเรียนชาย แล้วก็มีคราบเลือดแห้งๆติดอยู่ที่ขา และถุงเท้าเต็มไปหมด แล้วเขาก็ค่อยย่อเข่าลงมาอยู่ที่ท่านั่งยอง เอาหน้าใกล้เทียน พวกผมที่นั่งนิ่งตัวแข็งชาทำอะไรไม่ถูกเลยกับสิ่งที่เห็น ใบหน้าของเด็กคนนั้นนั้นเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เห็นแค่ว่าใบหน้านั้นมีบาดแผล และคราบเลือดนั้นเต็มไปหมด ในจังหวะที่พวกผมกำลังอึ้งอยู่ เด็กคนนั้นก็เป่าเทียนเล่มสุดท้ายดับไป ทีนี้แหละครับ ห้องเรียนนี่มืดสนิทเลย พวกผมต่างวิ่งร้องตะโกนเสียงดังออกมาแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คือเพื่อนอยู่ไหนไม่สนใจแล้ว วิ่งหนีสุดชีวิตกันเลยครับ จนผมนั้นมาอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนคนแรก ส่วนเพื่อนๆที่เหลือนั้นที่วิ่งตามออกมากันจนครบ ด้วยความที่วิ่งกันมากันเหนื่อยมาก ลุงยามที่เฝ้าหน้าประตูโรงเรียนแกเห็นแกเลยถามว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมสภาพเป็นแบบนี้ พวกผมก็ยังไม่กล้าบอกนะว่าไปเจออะไรมา ไอ้จืดเพื่อนผมเลยตอบไปว่า
พอดีพวกผมเพิ่งจะเตะบอลเสร็จครับเลยเหนื่อย
ลุงยามแกก็ทำหน้างงพร้อมกับบอกว่า ไม่ได้ถามว่าเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย แต่ขาพวกเองน่ะไปโดนอะไรมาทำไมเป็นแบบนั้น พวกผมเลยมองไปที่ขาตัวเองก็ถึงกับช็อกเลยล่ะครับ เพราะที่ขาและถุงเท้าของพวกผมเต็มไปด้วยเลือดแห้งๆ ทุกคนลักษณะแบบเดียวกันกับขาของเด็กคนนั้นไม่มีผิดเลยครับ หลังจากวันนั้น พวกผมก็ล้มป่วยกันเป็นแถว จะมีหนักสุดก็คือไอ้จืด ที่รถล้มจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ก็ยังโชคดีที่แค่ขาพลิก กับเป็นแผลถลอกเท่านั้น หลังจากหายดีแล้วพวกผมก็พากันไปทำบุญให้กับเด็กคนนั้น ส่วนเด็กคนนั้นตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง พวกผมก็ไม่เคยเจออีกเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และเป็นอะไรตาย ถึงได้มีสภาพเป็นแบบนั้น แต่ก็น่าจะเป็นเด็กโรงเรียนของผมเองนั่นแหละ และก็นี่คือเรื่องจริงที่ผมกับเพื่อนได้เจอมากับตัวเองเลยครับ กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคน สวัสดีครับ